เราได้เห็น ร่างพ่อเป็นหิน
เป็นผีจริงๆด้วยไหมคะ
คราวนี้ทรัพย์สินก็คงเสร็จ อ้าวไม่เป็นหรอก สิ่งที่มันทำหรือว่าเป็นเท็จ จะดูสาเหตุปัญหา ต้องหาทางช่วยพี่ชายให้คืนกับกายดังเก่า บอกน้องรัก จงฟังเรา เมื่อฟังคำกล่าวใจกล้า
เช็คเช็ค นั่นปล่อยเอา เป็นอย่างนี้ มันคงจะดี หลายด้าน
จะดียังไงอ่ะ
เราคงได้เก็บ เงินล้าน ขอพ่อท่าน ขอพ่อท่าน
จ้องแต่จะเอา
เมตตา
จะเอาตังค์กูบ้างจะเอาสมบัติ
เดี๋ยวจะหยิบเงินล้านกับเขาบ้างพี่ปล่อยไปไม่ต้องแก้ไม่ต้องช่วย
โอ้ยมึงไม่ต้องกลัวหรอก
ฮะ
พอบอกเป็นหินเป็นหิน
เออ
พอจะเอาเรื่องทรัพย์สินขึ้นมาเนี่ยลุกลี้ลุกลนเลย
นี่นี่นี่แล้วพวกเราสี่คนนะหารกัน
คณะยึดคณะเลย
เอาไง
ตอนนี้ยังไม่หาย ร่างกลายเป็นหิน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหมึงหินยาวจัง
เสียงดีครับจะลองเล่นเสียง
เอาซะยาวเบย
ตอนนี้ยังไม่หาย ร่างกลายเป็นหิน กระหม่อมไม่สิ้นสงสัย เหมือนปากมานำเราจะทำชะไหน ยิ่งคิดไม่ไหว เพราะว่า ทำยังไงพี่เจ้าค่ะ
วิธีป้องกันทางแก้ต้องเอาเลือดรักแท้ มาทาง
เลือดรักแท้
แล้วทำไงเดี๋ยวเรียกไอ้เรื่องไอ้เรื่อง